ผมทำงานเกี่ยวกับพวกฟิตเนสมาก่อนครับดูแลสุขภาพแล้วรู้สึกว่าดูแลแต่สุขภาพของคนอื่นจนไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองรวมถึงครอบครัวด้วยประมาณนี้ครับก็เลยคิดว่าจะทำร้านทำธุรกิจขึ้นมาที่ได้ทำกับครอบครัวแล้วรวมถึงได้ใช้ความรู้ตรงนี้ดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวรวมถึงส่งต่อๆไปด้วยสวัสดีครับชื่อบิ๊กนะครับเป็นเจ้าของร้าน Cafe on Farm ครับคือจริงๆแล้วแรงบันดาลใจในการเปิดร้านคืออยากจะดูแลเรื่องของสุขภาพให้รู้สึกว่าทำอาหารเหมือนกับทำให้คนในครอบครัวกินประมาณนี้ครับก็เลยพยายามเลือกวัตถุดิบที่มันแบบ เป็นออร์แกนิกมีประโยชน์แล้วปลูกแบบอินทรีย์ครับเพราะว่านอกจากผักแล้วจะมีพวกเครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงต่างๆขิงข่าพริกตะไคร้เห็ดพวกนี้ครับก็ปลูกเองแบบออร์แกนิกด้วยครับเพื่อที่ว่าจะมาใช้ทำอาหารในร้านเพื่อที่ว่าสารอาหารที่ได้รับไปครับจะเป็นรูปแบบของสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพจริงๆหรือทำลายสุขภาพน้อยที่สุดประมาณนี้ครับมีที่มาที่ไปของพวกวัตถุดิบต่างๆตั้งใจทำแบบนั้นครับสไตล์การตกแต่งร้านอยากให้ดูแบบสไตล์ loft อะครับแต่ก็ไม่ได้ดูแบบว่างเปล่าจนเกินไปก็เลยแบ่งเป็นสามโซนอย่างโซนด้านในนี่ครับทำเป็นเรื่องของสไตล์ loft ให้มันดูเรียบง่ายส่วนด้านนอกตรงกลางให้เป็นดูแบบสไตล์แบบคาเฟ่ให้ดูแล้วแบบเด็กเข้ามาแล้วรู้สึกแบบอยู่กับ ผู้ปกครองที่พามากินด้วยได้แล้วก็ด้านนอกให้ดูเป็นโซนแบบสไตล์แบบธรรมชาติสบายๆติดริมน้ำ ครับ แนะนำเมนูที่ร้านก็จะมีเป็นเมนูที่ทางร้านคิดค้นขึ้นเองเป็นสเต็กอกไก่สอดไส้ผักโขมครับอันนี้อันนี้ออกแนวแบบสุขภาพจ๋าครับเป็นแบบ high protein low carbohydrate ประมาณนี้ครับแต่อร่อยดีนะครับอยากให้ลองทานดูครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูข้าวพล่าสามกรอบ on farm ครับโดยที่ พล่าสามกรอบก็คือจะมีเป็นกุ้งนะครับเห็ดนะครับแล้วก็ปลาครับทำเป็นผ้าคือวัตถุดิบทั้งสามตัวนี้เป็นวัตถุดิบที่ทางร้านเราปลูกเองสร้างเองขึ้นมาหมดเลยครับเพราะว่าในในบ่อตรงกลางของทางร้านนี้ก็จะเลี้ยงเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับแล้วใช้ทำอาหารในร้านแบบอินทรีย์แบบออร์แกนิกเหมือนกันประมาณนี้ครับอยากให้ลองทานดู ประมาณนี้ครับแนะนำทางร้านก็จะ เน้นสุขภาพแล้วก็น้ำตาลที่ใช้ก็จะพยายามเลือกเป็นน้ำตาลที่ที่ดีที่สุดที่ทางร้านจะหาได้ครับรู้ที่มาที่ไปประมาณนี้ครับแล้วก็ทำให้รสชาติอาหารหรือว่าขนมเครื่องดื่มเนี่ยไม่เสียไปจากสูตรที่ทางร้านทำก็จริงแล้วทางร้านใช้น้ำตาลลินมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ก่อนจะเปิดร้านด้วยซ้ำเพราะว่าที่บ้านทำธุรกิจ ขายขนมเบเกอรี่ส่งอยู่แล้วนะครับก็น้ำตาลลินมันช่วยทำให้แบบรสชาติอาหารขนมเครื่องดื่มพวกนี้ครับไม่เสียไปจากสูตรทางร้านแล้วก็ช่วยเรื่องของประหยัดเวลาครับเพราะว่ามันละลายเร็วแล้วก็ทำให้ขนมแบบฟูดีได้รูปสวยประมาณนี้ก็เลยเลือกใช้มาโดยตลอด ครับผมชื่อร้าน Cafe on Farm นะครับอยู่ตรงคู่ขนานวงแหวนกาญจนาครับตรงข้ามหมู่บ้าน อิสระบางนาครับใกล้ๆกับทางเข้าหมู่บ้านมันดีปาล์มห่างประมาณ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ร้านจะปิดทุกวันพุธ วันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เปิด สิบ โมง ปิด หนึ่ง ทุ่มนะครับ วันเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์จะเปิด เก้าโมงเช้าและปิด หนึ่ง ทุ่มครับ ช่องทางออนไลน์ก็มีทั้งเพจ Facebook นะครับ Cafe on Farm ครับ ตัวติดกันได้เลย ครับผม แล้วก็ Instagram เขียนเหมือนกันครับ Cafe on Farm ตัวติดกันได้เลย เบอร์โทรทางร้านนะครับก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า แปด ศูนย์ ครับ แล้วก็ใน ไลน์ Official ก็มีครับ เป็น at sign นะครับ แล้วก็ Cafe on Farm ตัวติดกันเหมือนกันครับ หรือในช่องทาง ไลน์ แมนก็ติดต่อสั่งซื้อได้ครับผม